โรงเรียนวัดศรีรัตนาราม ตั้งอยู่ณหมู่ที่ 1 ตำบลหนองช้างแล่น อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 2 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 125 คน มีครูและบุคลากรจำนวน 13 คน ปัจจุบันมีนายธีรยุทธ ปานสัง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวัดศรีรัตนาราม มีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โรงเรียนสะอาดด้วยศาสตร์พระราชา เนื่องจากโรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่สะอาด ไม่มีขยะ จึงเป็นที่ประทับใจแก่ผู้ที่มาเยี่ยมเยือน จึงเป็นภาพลักษณ์ที่เด่นชัดของโรงเรียนวัดศรีรัตนาราม โรงเรียนวัดศรีรัตนาราม มีการบริหารจัดการขยะภายในโรงเรียนแบบครบวงจร โดยแบ่งชนิดของขยะออกเป็น 4 ประเภท ดังนี้ 1. ขยะเปียก ได้แก่เศษผัก เศษอาหาร ใบไม้ กิ่งไม้ ใส่ถังขยะสีเขียว 2. ขยะอันตราย ได้แก่ หลอดไฟ ของมีคม ใส่ถังขยะสีแดง 3. ขยะรีไซเคิล ได้แก่ แก้ว กระดาษ พลาสติก โลหะ ใส่ถังขยะสีเหลือง และ 4. ขยะทั่วไป ได้แก่ ถุงพลาสติก ใส่ถังขยะสีน้ำเงิน การบริหารจัดการขยะของโรงเรียนวัดศรีรัตนาราม ขับเคลื่อนโดยสภานักเรียน โดยฐานการเรียนรู้ของโรงเรียนสะอาดด้วยศาสตร์พระราชา ตามกระบวน 3R ได้แก่ 1. ฐาน Reduce คือฐานการใช้ขยะ หรือป้องกันไม่ให้มีขยะภายในโรงเรียน 2. ฐาน Reuse คือฐานที่นำขยะไปใช้ซ้ำ 3. ฐาน Recycle คือฐานที่นำขยะไปแปรรูป เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ ในแต่ละฐานการเรียนรู้ของโรงเรียนสะอาดด้วยศาสตร์พระราชา มีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ ฐาน Reduce มีกิจกรรมประจำฐานจำนวน 9 กิจกรรม ดังนี้ 1. กิจกรรมนโยบาย โรงเรียนวัดศรีรัตนาราม ร่วมมือกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน กำหนดนโยบาย ให้โรงเรียนวัดศรีรัตนาราม เป็นโรงเรียนปลอดขยะ ผ่านพันธกิจและเป้าหมายของโรงเรียน และนำสู่แผนปฏิบัติการประจำปี ในโครงการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน 2. กิจกรรม MOU โรงเรียนจะทำข้อตกลงร่วมกัน ระหว่างนักเรียนกับโรงเรียน ห้ามไม่ให้ครูและนักเรียนนำอาหารที่หุ้มห่อด้วยวัสดุที่ย่อยสลายไม่ได้เข้ามาในโรงเรียน 3. กิจกรรมทุกพื้นที่สะอาดดีด้วยมือเรา นักเรียนทุกคนมีหน้าที่ทำความสะอาดเขตพื้นที่รับผิดชอบตามบริเวณต่างๆ เป็นประจำทุกวัน 4. กิจกรรมคัดแยกขยะจากห้องเรียน เพื่อฝึกทักษะการแยกขยะของนักเรียน ก่อนนำขยะไปทิ้งในถังขยะโรงเรียน 5. กิจกรรมใช้ถุงผ้าบรรจุของใช้ของจำเป็นแทนถุงพลาสติกเข้ามาในโรงเรียน 6. กิจกรรมแก้วน้ำของฉัน นักเรียนทุกคนจะดื่มน้ำเปล่า และน้ำหวานจากแก้วน้ำส่วนตัวของตนเอง และนำไปเก็บที่ห้องเรียน 7. กิจกรรมขนมคืนกล่อง โรงเรียนไม่จำหน่ายขนมบรรจุซองพลาสติก แต่ใช้กล่องบรรจุขนมประเภทใช้ซ้ำแทน เมื่อนักเรียนซื้อขนมและรับประทานเสร็จแล้ว ก็จะนำมาคืน 8. กิจกรรมอาหารพร้อมปรุง แม่ค้าจะเป็นคนบริการหั่นผัก ปอกเปลือกอาหารสด ก่อนส่งให้แม่ครัวมาปรุงทุกวัน เช่น ปอกแตงกวา หรือหั่นฟักทองมาแล้ว เป็นต้น 9. กิจกรรมกินข้าวหมดจาน นักเรียนจะตักอาหารแต่พอดี รับประทานอาหารจนหมดจาน รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และทิ้งเศษอาหารลงไปในภาชนะที่รองรับ 2. ฐาน Reuse มีกิจกรรมประจำฐานจำนวน 8 กิจกรรม ดังนี้ 1. กระดาษหน้า 2 เป็นการนำกระดาษที่ใช้แล้วด้านหนึ่ง มาใช้อีกด้านหนึ่ง เช่น การวาดรูประบายสี การทำใบงาน การทำชิ้นงาน เป็นต้น 2. ตะกร้าอเนกประสงค์ จากสายรัดพลาสติกเหลือใช้ ที่สอนโดยวิทยากรท้องถิ่น 3. ผ้าเช็ดเท้า เป็นการนำเศษผ้ามาเย็บเป็นผ้าเช็ดเท้า ที่สอนโดยวิทยากรท้องถิ่น 4. ดอกไม้ถุงพลาสติก เป็นการนำถุงพลาสติกที่เป็นขยะในโรงเรียนมาประดิษฐ์เป็นดอกไม้ 5. สนาม BBL เป็นการนำล้อรถยนต์ และล้อรถจักรยานยนต์เหลือใช้ ที่ได้รับบริจาคมาจากชุมชน มาประยุกต์ใช้เป็นสนามเด็กเล่น 6. ลังกระดาษสารพัดประโยชน์ เป็นกิจกรรมที่นำลังกระดาษมาประดิษฐ์เป็นของใช้ 7. หนังสือพิมพ์เปลี่ยนหน้าที่ เป็นการนำหนังสือพิมพ์ไปใช้ประโยชน์อื่นๆ เช่นเช็ดกระจก การทำเยื่อกระดาษสา และสานเป็นบอร์ดนิทรรศการ เป็นต้น 8. ถุงนมแปลงร่าง เป็นกิจกรรมที่นำถุงนมไปประดิษฐ์เป็นชิ้นงานต่างๆ เช่น ผ้ากันเปื้อน ถุงผ้า หมวก ผ้าปูโต๊ะ สื่อการสอน ดอกไม้ประดิษฐ์ ตะกร้าอเนกประสงค์ กระถางปลูกต้นไม้ ดอกไม้ประดิษฐ์ เป็นต้น ซึ่งบางชิ้นงานก็นำไปใช้ในชุมชนอีกด้วย 3. ฐานรีไซเคิล ฐานรีไซเคิลมีกิจกรรมประจำฐานจำนวน 4 กิจกรรม ดังนี้ 1. กระดาษแปลงกาย เป็นการนำกระดาษที่ไม่ใช้แล้ว มาแช่น้ำและปั่นเป็นเยื่อกระดาษ นำไปสร้างสรรค์งานศิลปะ การทำกระดาษสาและแจกันกระดาษเป็นต้น 2. ปุ๋ยหมักแห้ง เป็นการนำใบไม้ภายในโรงเรียนมาหมักกับ EM ในบ่อหมัก เมื่อย่อยสลายแล้วก็จะนำไปใช้ในการปลูกผัก 3. ปุ๋ยหมักน้ำหรือปุ๋ยหมักชีวภาพ เป็นการนำเศษอาหารหรือขยะเปียกไปหมักกับกากน้ำตาลในถังหมักทำเป็นปุ๋ยหมักน้ำ 4. น้ำยาอเนกประสงค์ เป็นการนำเศษ
ผลไม้
ที่มีรสเปรี้ยวไปผสมกับ N70 เป็นน้ำยาอเนกประสงค์ สามารถนำไปล้างจาน ขัดห้องน้ำหรือล้างมือได้
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการดำเนินการตามนวัตกรรมดังกล่าว ซึ่งในการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนนั้น ครูจะสร้างสื่อการสอนและโครงงานจากขยะมาใช้ประโยชน์ เพื่อให้นักเรียนได้เล็งเห็นคุณค่าของขยะ การเพิ่มมูลค่าของขยะ และการสร้างจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม จากการปฏิบัติงานตามนวัตกรรมดังกล่าวนี้ทำให้ได้ชิ้นงานที่โรงเรียนมีความภาคภูมิใจมากที่สุด คือ โครงงานคุณธรรม ถุงนมไร้ค่าสร้างมูลค่าสร้างคุณธรรม
ซึ่งเป็นชิ้นงานที่เกิดจากกิจกรรมถุงนมแปลงร่าง ในฐาน Reuse ที่กล่าวมาแล้วข้างต้น โรงเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ในการเข้าร่วมประกวดโครงงานคุณธรรม ของกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ในงานหัตถกรรมศิลปะนักเรียนระดับชาติ ภาคใต้ ครั้งที่ 69 ณ จังหวัดนครศรีธรรมราชที่ผ่านมา
จากนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีดังกล่าวข้างต้น โรงเรียนได้รับการยกย่อง และได้รับการยอมรับจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ดังนี้
เป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรยั่งยืน จากกระทรวงสาธารณสุข เป็นต้นแบบโรงเรียนที่มีการจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมแบบครบวงจร จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตรังเขต 2 ร่วมจัดนิทรรศการโรงเรียนปลอดขยะสัญจรระดับภูมิภาค จากสพฐ.เป็นสถานที่ดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อม และด้านสุขภาพอนามัยกับหน่วยงานต่างๆ
ทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีของโรงเรียนวัดศรีรัตนาราม สู่การเป็นโรงเรียนปลอดขยะ
โรงเรียนยังคงมีความมุ่งมั่น ที่จะรักษาอัตลักษณ์ความเป็นโรงเรียนสะอาดด้วยศาสตร์พระราชาอย่างยั่งยืนต่อไป